สวัสดีครับ อยู่กับมาร์คตัวกลมนะครับ วันนี้ผมจะมาหาปลาไปทำกับข้าวนะครับ ด้วยเบ็ดชิงหลิว ไปดูกันเลยครับ คลิปสั้นๆนะครับ หากับข้าวกินเฉยๆครับเนี่ยวิดแล้วครับ ปลาอะไรครับ น่าจะใหญ่อยู่ครับ ปึ๊บ ปลาอะไรครับ ปลานิลครับ นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยอยู่นะครับ ได้แต่ได้หลายตัวแล้วนะครับ ปลานิลน่าจะเยอะครับบ่อนี้ หากับข้าวกินตอนเย็นนะครับ ฝนก็มานะครับ นี่ครับไซส์สวยอยู่ครับ พามาหากับข้าว มันกลืนนะครับ มาโอเคครับ มาต่อกัน ไม้ต่อไป นี่ครับ ไม้ต่อไป รอลุ้นครับ กินแล้วครับ วิทแล้วครับ ใหญ่ไหมครับ ใหญ่อยู่ครับ ไซส์ ไซส์เท่ากันเลยครับ ปลานิลครับ ปลานิลครับ ปลานิล ไซส์กำลังสวยเลยครับ ไซส์กำลังเท่ากันเลยครับ ไซส์กำลังสวย เยอะอยู่นาน มันต้องค่อยๆดึงครับ คันชิงหลิวเดี๋ยวหักครับ นี่ครับ ต้องจับเอ็นดึงขึ้นนะครับ นะครับ โอ้โห น่าจะเกินนะครับ เกินอีกแล้วครับพี่น้อง เกินอีกแล้วครับ เกินแกะยากหน่อยครับ โอเคครับ ไปต่อกันเลยครับ นี่ครับ ผิดคิวครับ ตกปลานิลปลาทับทิมมายังไงไม่รู้ครับ ตัวแดงเถือก มานี่หัวแดงมาเลยครับ ปลาทับทิมหลงมายังไงไม่รู้ครับ นี่ครับ ต้องค่อยๆจับเอ็นครับ แต่คันหักไปอีกแล้วครับ สู้สู้ คันมันอ่อนครับ แต่คันหักคันชิงอยู่ ต้องจับเอ็นอย่างเดียวครับ นี่ครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ปลาทับทิม มายังไงไม่รู้ครับ โอเคครับ พอแล้วครับ ผมกลับบ้านก่อนนะครับ อันนี้ผลงานนะครับ ฝนมามืดตึ๊บนะครับ ฝากติดตามช่องมาร์คตัวกลมด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันครับ อันนี้น้องตกอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้น้อง นี่ครับน้องชาย คนตกข้างๆผมคือพ่อผมนะครับ ผมไม่ได้มาตก ผมมาถ่ายเฉยๆ เวทแล้วครับ ไม่อยู่ครับ ปลามันน่าจะตัวเล็ก ลองใหม่ครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ สายใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ปลานิลครับ บ่อนี้ปลานิลเยอะครับ ลองเอาขนมปังมาไม่กินครับ กินไส้เดือน นี่ครับ สายใหญ่อยู่ครับ สายกำลังกินครับ นี่ครับ พ่อก็เอาขึ้นมา น่าจะเกินอีกแล้วครับ เกินครับ นี่ครับ เกินเบ็ด เกินลึกอยู่ครับ